ครับแต่ก่อนนี่เห็นเห็นโลงนี่ย้านเด้เห็นเห็นเขาตายโอ้
อา
<chuckles>
ยเดี๋ยวไปย้านผีซุมื้อนี้เห็นโลงนี่ย่างใส่เอาเด้
<laughs>
ตายนะ
โอ
หมิ่น้มา ประมาณจักชั่วโมงหนึ่งนั่นล่ะเออก็หายไป ยามเช้ามาได้กลิ่นอีกบัดทีนี้ตื่นเช้ามาได้กลิ่นเหม็นมาอีกเด้
ครับ
เอ้าแปลว่าผีนี่ต้องนำมาแท้ๆล่ะ
หลังจากที่เราไปนอนในโรงแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ นั่นล่ะตั้งแต่ที่แรกเลยที่ไปนอนในโรงอยู่นี่อยู่บ้านหนองตะไคร้นี่ล่ะ
อืม ครับ
อืมกลิ่นก็นำมายามเช้ายามแลงก็ก็หายไปเลยนะช่วงนั้นก็เงียบไปเลยอืม
อื
อืม
นั่นล่ะ
ม
นี่คือคือโลงโลงจริงเดะบ่ได้สมมุติอันนี้โลงแท้
โอ้หม้องเขาขายหีบเลยบ่ค่ะ
นี่ล่ะหม้องเขาขายเช่านี่ล่ะ
โอ
ขายเช่า
<chuckles>
้ ก็คือเป็นเคล็ดใช่ไหมพี่ คือว่า
ถือถือเคสถือต่ออายุเรานำ
ครับ ครับ
อืม
อื
เออ
อืมอันนี้
ม
เพราะว่าผ่าตัดมานี่ก็ก็เลยว่า อธิษฐาน ไปต่ออายุไว้เที่ยยมบาลเลาเหลียวบ่เห็นจั่งซี้นะให้เลาเหลียวบ่เห็นเราจั่งซี้นะ
ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ
อันนี้ผม ครับแม่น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 แล้ว
ครับ อืม
อืมถือเคล็ดต่ออายุเนาะ เออ สมัยโบราณเราเนาะ
ครับแต่ก่อนนี่เห็นเห็นโลงนี่ย้านเดะเห็นเห็นเขาตายโอ้
อา
<chuckles>
ย เดี๋ยวไปย้านผีซุมื้อนี้เห็นโลงนี่ย่างใส่เอาเด้
<laughs>
<laughs> ย่างใส่เห็นโลงนี่บ่ย้านเลย
หลังจากนอนในโรงเสร็จ ก็คือมีโชคมีลาภตลอดอะพี่
จ้ะก็เป็นเรื่องๆคือ้เราเราอธิษฐานขอเขามาให้ถูกเลขต่อต่อกันเลยจั่งซี้นะ
โอ อืม คือดีแท้
อื
อืม
ค่ะ
ม
นี่คือความเชื่อแล้วก็เป็นเคล็ดแก้ อั่น ยามดวงบ่ดีเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็
แก้ความเชื่อแต่ว่าก็
ผู้บ่เชื่อก็ย้าน
ก็ได้เนาะ
ครับ
ก็ถูกเลขตลอดเลยโชคตลอด
ก็ถูกเรียงงวดใหม่อีหลีอันนั้นตั้งแต่ไปนอนมานั่นเอ้าเขาว่าคือถูกซุงวดแท้เอ้าไปนอนโลงมาน่ะไปอืม
อื ม เป็นเคล็ดลับเลย
อา เคล็ดลับอธิษฐานเอาเราอธิษฐานเอาประมาณจัก บ่พอนาทีว่าซั้นเถาะ
อ๋อ ไปนอนไม่พอนาทีนะครับ
อืมนอนบ่พอนาที
โรงเย็นแหละครับ
ก็โลงเย็นนี่ล่ะแต่ว่าร้อนเดะนั่นบ่ได้เสียบไฟ
เอาบ่ได้เสีย <laughs> เอาไปนอนเอาเคล็ดเนาะ
บ่ได้เสียบไฟฟ้า
เอาไว้ได้นอนอีหลี
เออ
เพิ่นว่าคือบ่เสียบปลั๊กหั้นเด้โอ้บ่ต้องก็ได้ดอกแม่ดอกเพิ่นว่าจั่งซี้
<chuckles>
อั่นนอนเบิดเดียวอธิษฐานเอาพอเป็นพิธีนี่นะ
ครับ
เป็นพิธีว่าเรา ขอโชคขอลาภก็ต่ออายุเรานำจั่งซี้นะ ไปไสก็แคล้วคลาดปลอดภัยจั่งซี้นะ
อื
อื
ม
ม
ส่ำนี้ล่ะครับ
ค่ะ
ครับ
นี่
นี่คือลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้
นี่ล่ะที่ซื้อไว้แล้วที่เพิ่นฝันเกี่ยวนำ เนี่ย
อืม
ก็มีเลขอยู่สามสามอันหนึ่ง
ทะเบียนบ้านตัวใดเกาะค่ะ
บ้านเลขที่เห็นบ่
อืม ที่
ที่สิบสาม
สิบสาม
อยู่นี่
หนึ่งสาม
หนึ่งสามอันนี้หนึ่งสอง ถ้าถือก็สิถืออยู่นี่แหละเพิ่นว่า
ถือซุงวดเลยแม่นบ่ค่ะนี่
เพราะซื้อมาแล้วเขาเจ้า ห่วยถ้าถือมานี่ก็หางวดแล้วเด้นี่งวดที่หก
ป๊าดงวดที่หก
ปาดงวดนี้งวดที่หกแล้ว
บ่ธรรมดาตัวนี้
งวดนี้เน้นๆเด้งวดนี้
เน้นๆคือตัวไหนครับ
นี่งวดนี้นี่แปดเก้ากับสิบสองงวดนี้
โอ้ นี่นี่นี่อ่ะจดจดไว้
แปดเก้ากับสิบสองโอ
เน้นๆคือเล้ขมักซั่นเถาะ
ครับ
เลขมักเอาค่ะ
แต่ว่าเลขกันเพิ่นฝันเกี่ยวว่าเอ๊ะเพิ่นว่าเจ้าสิถูกเลขบ่หั่นเด้ข้อยฝันนั่นว่าเจ้าไปเก็บเห็ดมาอย่างหลายนี่ แต่ดอกใหญ่ๆนี่ ดอกงามๆกองเต็มเตียงอยู่หั่นเด้
เตียงนี่บ่ค่ะ
เตียงนี่ล่ะนี่เพิ่นเข้ามา
อืม
อันกูฝันเห็นมึงอันนี้มึงไปเก็บเห็ดมาได้ไสหลายแท้นี่
อืม
อันแม่นมึงสิถูกเลขรางวัลใหญ่ติเนี่ยคือได้หลายแท้นี่ เพิ่นว่าเพิ่นว่า
อืม
อืมเพิ่นก็เลยมาถามเลขมึงซื้อแต่ใดนี่ มึงไปเบิ่งรถอยู่เรือนน่ะซื้อไว้น่ะซื้อไว้แต่หลายมื้อแล้วนะ อ่า แต่ว่าเน้นๆแปดเก้าหลาย
มัก มักตัวใด มักแปดเก้าบ่ค่ะ
มักแปดเก้าเน้นๆ
โอ้ มักส่วนตัวแปดเก้า
อันนี้มักแต่แต่ถามแต่ที่แรกพุ่นล่ะ
โอ้ ยกยกให้เบิ่งหน่อยค่ะลอตเตอรี่
อืม
โอ้
แปดเก้า
อันอันรองมากอะ
จัดไว้หลายใบ
รองมากอะสิบสองนี่ล่ะ
ลองมาสิบสอง
อ่า
แปดเก้านี่จัดหนัก
เลขวันแม่ซั่น
อ่าฮะ
เลขวันแม่ซั่น
อันก็เลยวัดแม่นครับ
อ๋อเลขวันแม่สิบ
วันที่สิบสอง
เออ
สอง
อืม
อันนี้เขาอั่นเขายัดให้ดอกนี่เก้าเก้าห้านี่ไปซื้อ
อืมเก้าห้านี่อัน
ว่าเขายัดให้เหรอครับ
เขายัดให้ผู้
ฝันฝันบ่ค่ะ
บัวเขายัดให้ไปขะไปซื้อแปดเก้าเขายัดให้เก้าห้านำ
โอ้
คนรู้จักกัน
ค่ะ
นี่ล่ะ ถ้าจะไปถามน้องหานบ่มีแล้วนี่
บัดนี้อันฝันส่วนตัวน่ะฝันแบบใดค่ะ
โอ้ยฝันว่าฆ่าคน
อืม
ฝันเห็นพ่อคือเขาฆ่า
โอ้ ค่ะ พอไล่นี่บ่ค่ะ
พ่อที่เขา เออนี่แหละเราเขาเหล็กแทงหัวเราเด้
<laughs> นั่งอยู่นี่แล้ว
ฆ่าเราเอาแม่ไปเสี่ยงไว้ให้นี่ คือยังมันเกิดสงครามนี่แหละในความฝัน
เออ
เออ
อืม
แทงหัวเราตายเออบ่แม่นนั่นแต่ว่าแต่ว่าเราตายนี่มีแต่
อายุเราเท่าใดล่ะค่ะ
หกหกสิบเก้า
เอ้า มันออกไปแล้วเนาะงวดว่า
พศเกิดเราแหม
พศใด
เก้าสิบห้าครับ สองสี่เก้าห้า
สองสี่เก้าห้า
ครับ นั่นล่ะพ
พ
บัดนี้บัดนี้
ศเกิด
ศเกิด
บัดคันคันว่าเฮาแทงแทงหัวเฮาเนี่ยแสดงว่าหกศูนย์นี่เนาะ
โอ้ พ่อมักหกศูนย์
หกศูนย์หรอพ่อ
คือคืออีที่หกศูนย์เพราะว่าเจ็ดศูนย์มันออกไปแล้วเมื่อล่ะ
ครับ
ค่ะ
เจ็ดศูนย์ออกไปแล้ววันนี้คันคันไอ้นี่ฝันว่าเขาแทงหัวพ่อนี่มันต้องเป็นหกศูนย์
แท่งหัว หัวนี่เป็นห้าเป็นหก
เออหัวเป็นห้าเป็นหก
สิบ่ห้าหกซะบ่
พอพอมันเป็นหกเหรอแม่ฝันยามใดมันเป็นหกได้พอ
อืม
โอ้ คันฝันยามใดมันเป็นหก หัว แทงหัว
แทงหัวก็สิหกศูนย์พุ่นตัว
อุ๊ยตีกันตีช่วยกันเด้อค่ะบาดนี้
อืม
แต่ว่าซื้อมาแล้วเขาเจ้ามาฝันเกี่ยวนี่ล่ะ
ครับ
นี่ล่ะลอตเตอรี่ซื้อมาแล้วเขาเจ้าฝันเกี่ยว
อืม เขาฝันเกี่ยวว่าจั่งใดค่ะ
ฝันเกี่ยวว่าเพิ่นมาเรือนยายน่ะยาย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 เรือนพูดเฮา
อ่าอ่า
อือ ๆ
เราว่าเราย่างเข้ามา <coughs> เห็นเรือนมึงคนเต็มอยู่หั่นเด้ทั้งเห็ดก็เก็บมาเห็นมึงเก็บเห็ดมา
อืม
กองกลุ่มอยู่เตียงนี่เห็ดเห็ดไข่
อืม
แต่ดอกงามๆเด้
อืม
แบ่งเป็นผู้เป็นผู้เป็นผู้อยู่นี่เพิ่นว่าเออ เอ้าซั่นดอกว่าแม่นนั่นเพิ่นมาถามขี่รถมาวันบ่แม่นมึงถูกเลขแล้วติเฮ็ดนี่ถูกเพิ่นว่า
โอ้
เอาข้อยซื้อลอตเตอรี่ไปแต่หลายมื้อแล้วเขาดอกได้วาจั่งซี้ นั่นล่ะ
อืมคือลอตเตอรี่ที่ซื้อนะ
เออไปซื้อแล้วมีคนมาฝันเกี่ยว
ซื้อไว้หลายพร้อม
อืมแต่อยากว่า
แม่นเบิดเลยแปดเก้า
เพิ่นอยากมาเบิ่งนำว่ามันซื้อเลขตัวใด
โอ้เพิ่นเลยมาขอเบิ่งเลข
เพิ่นมาเพิ่นคันได้มาแต่ว่าเพิ่นว่านแล้วเออเดี๋ยวสิ
เพิ่นอยาก
อืม
เขามาเบิ่ง
มาขอเบิ่งเลข
ขอเบิ่งเลขว่ามันซื้อเลขตัวใดหั่นน่ะ เลข
พี่เขียวเข้ามากี่งวดแล้วครับเนี่ยงวดนี้งวดที่เท่าไหร่ครับ
โอ้ยงวดนี่งวดที่ที่หกได้พาได้ออกกันนี่
บ่
<coughs> งวด
ถ้างวดติดแล้วเนาะ
หางวดติดแล้วถ้าถือลอตเตอรี่ก็ได้
ครับ
อืมนี่ละงวดงวดที่หกถ้าถือก็แม่นถือกันนี่ล่ะอืม แต่ว่าให้แต่ว่าเลขมักอ่ะสิบสองกับแปดเก้า
อืม
สิบสองกับแปดเก้ามักแห้ง
ครับ อันเลขเก้าห้านี่เขาเจ้ายัดให้ตัวไหน
โอ้
อืม
เขาเจ้ายัดให้นี่
เก้าห้าบ่แต่ตรงพ่อสอเกิดพ่ออันไร
เออเพื่อเกิดพ่อเกิดเล่านั่นล่ะเก้าห้า
อืม
สองสี่เก้าห้า
อ๋อไปให้นี่สามใบให้นี่
อื
ส่วนผู้หวยสุดสามใบ
ม
อืม
ค่ะนี่คือเลขเพิ่น
นั่นแหละ นี่ละเลขที่ เขามีคนมาฝันเกี่ยวอีก
อืมสิบสามเก้าห้าสิบสอง
เออ
แปดเก้ากับว่าหลายตัวเนาะค่ะเนาะเลขสี่คู่อืม
โอ้ยมีเลขอยู่สามสุด หนึ่งสองสาม
นี่เอามันโอ้จัดหลายอยู่ตัวนี้อันแปดเก้านี่
เมื่อเป็นสิบห้าใบบ่แปดเก้า
อ้าโถมั่นใจมั่นใจอืม
อ่าสิบห้าใบแล้วครับเนาะ กะเอาเงินล้านเลยนะเนาะ
เอาเงินล้าน
โอ้ยเงินล้านนี่ใบเดียวกันถ้ามันได้มันก็ถือแล้วเงินล้านเนี่ย
<laughs> บ่
อืม
อ๋อ
อันนี้คือคือเลขมากดอกนี่
อืมเลขมากเลขมากซื้อรถ
บ่แม่นเลขฟัน
ครับ
รถดึงลอตเตอรี่ไว้หลาย
มัน
นะฮะ
ยินให้ลูกกินไหม
นี่ว่าข้าวอ่อนนี่บ่
เออภาวะนั้น
งวดที่แล้วได้หลายปานใดคะงวดที่แล้ว
โอ้ยได้ ลอตเตอรี่ห้าใบ
โอ้ได้เงินจักบาทท่าน
งวดก่อน ห้าใบก็สิเก้าพันกว่าบาทซั่นตั่วก็หักภาษีล่ะ
อ
ถือของหลวงเนาะงวด
ืม ก็ได้ค่าก็ได้เนาะ
งวดเจ็ดศูนย์นั่นมันถือมันดึงศูนย์ศูนย์เจ็ดหลายกว่าแต่ว่าเจ็ดศูนย์นั่นว่าบ่มากปานใดอั่นถือแค่สามสี่ใบนั่นล่ะอืม
ค่ะ อืม
นั่นมันน่ะเลขคือว่าเลข <coughs> ถ้าซื้อแล้วถ้าฝันเกี่ยวมีคนฝันเกี่ยวมันสิถูกเลข
ครับ
เนี่ย
มา
ขอถ่ายรูปไว้
มาเที่ยวก่อน พี่เขียวก็ให้แค่แปดเก้าเนาะ มารอบนี้ก็ได้มาเพิ่มก็คือเก้าห้าหนึ่ง
อืม
ตอนนั้น
สอง
ตอนนั้นบ่ทันไปซื้อลอตเตอรี่
ครับผม
ตอนที่มาถามบ่ทันได้ไปซื้อ
อืม
แต่ว่าเลขที่มากันที่มามากันแปดเก้าอายุอายุพระราชินีพอดีนะได้เห็นไล่ๆในหลวงล่ะที่เป็นพระราชินีวันเกิดเพิ่น
ครับ
ก็เลยไปดึงไปดึงสั่งสั่งดึงเอาดึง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 เอาไว้ ตัวนี้เขายัดให้ดอกไง
อืม
เลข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 เขายัดให้ เอ้าเนี่ยเอ้าเดี๋ยวไปนำอีกแน่เขาว่า
อืม
<laughs>
คนหูจักกัน
โอ้
มั่วจังนั้น
เขาอยากให้ได้เนาะ
อืม
เคยเคยเคยถือนำเขาเด้เนี่ย
ครับ
ถือซ้ำใบแบบนี้ หมุนสี่ครั้งทั้งถือสองตัวนำ
อืม
ผู้นั้น แต่ว่า คิดว่าน่าจะถือกันละเลขอยู่นี่
มั่นใจนะครับเนาะ
มั่นใจนะเพราะว่ามีคนฝันเกี่ยวนำนะเขาว่าถามว่าเจ้าสิถือเลขหลายบ่เขาว่าเขาว่าเขาเจ้าว่า
อืม โอ้
เออว่า
เขาเจ้าฝันเกี่ยว
ฝันเกี่ยวว่าไปเก็บเห็ดมาบักหลายว่าซั่นแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม
กองอยู่เตียงเห็ดไข่แต่ดอกงามๆหั้นเด้เฮ็ดเป็นผู้เป็นพูดไว้หั้นเด้เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่า
อืมเพิ่นฝันเกี่ยว
ครับ
เพิ่นฝันเกี่ยวมื้อวานเออเพิ่นฝันเกี่ยวมื้อวาน
ว่าเฮานี่ถูกเลขบ่ อืมเพิ่นได้ว่าเฮานี่สิถูกเลข
อืมแม่นมึงถือถือเลขหลายบ่เขาเจ้าไปเว้ากันอยู่พุ่นนะอืมเขาเจ้าไปเว้าสู่กันฟังว่ามันสิถือเลขเด้อไปเบิ่งเลขนำมันแหน่เด้อตัวใด
อืมค่ะ โอ้เขาสิมาซื้อเลขนำงวดนี้
ถูก
เออมาถามมึงเลขนำนะ
ถูกจนชาวบ้านซา
หกงวดแล้วแม่นบ่คะนี่
งวดนี้งวดที่หก
โอ้งวดที่หก
ใช่
ป๊าดเอาเงินไปไว้ไสน้อ
โอ้ยเงินมันก็มีที่ไปเด้เงินมันมีเจ้าของในเงินนี่
<laughs> เงินไม่ได้ไป
เดี๋ยวก็บัดไปบัดมาอะเงินนี่
อืมอืม
อืมนั่นล่ะ
ค่ะเอาขอเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับขอบคุณพี่เขียวครับผม
ก็ก็ ลองเบิ่ง
ค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับผมครับครับ
<laughs> ครับแนวทางอันล่ะนี่เพราะว่าก็นี่เลขมักครับนี่บ่ได้ซื้อตัวอื่นอีกเดะนี่
เนาะ อืมมัก
อืมเลขมักครับแต่เลขดังทั้งนั้นน่ะดังแล้วนี่นี่ก็เลขกันนะต้น